Although I know you're turning on สวัสดีครับน้องพุทธครับพี่กร์จากรายการโอไอซีครับมีเจจากชิวเป็นแปครับแล้วก็แสดงจะเล่นกันฟ้าแล้วก็ฟันเฟืองครับผม นี้ก็มาถ่ายหนังสือครับเป็นแฟชั่นครับของวิทยาาสตราเซียครับมี2ชุดด้วยกันครับก็คือของตรงครับชอบเสื้อผ้ามากครับเพราะว่าแบรนด์ที่ใส่ก็เป็นแบรนด์ที่ผมซื้อใส่ประจำอยู่แล้วครับ You You don't know how alone don't know goes on, on don't wanna manage wanna when what own know I plan Oh uh -huh.